ปลายัง โอ้ <laughs> มาแล้วครับตัวแรกครับ ใส่บ่ใหญ่ครับ เอาครับมันครับ ตัวแรกแหกมัน มาอีกแล้วครับ อู้หลุด โอ้โห น่าเสียดาย อุ้ย โดนแล้วครับ โดนเนี่ย อุ้ย มีใส่มีใส่ มาครับ ตัวที่สองครับ นี่ ตัวที่สองครับตัวที่สอง มาแล้วครับ แต้มที่สองครับ เอา มันไปครับสวยๆครับช่วงนี้ น้ำห้วยกะกำลังลด ปลาก็น่าจะกินเรื่อยๆอยู่ครับ แต่มาจุดนี้นะ ปลายังใส่บ่ใหญ่อยู่ครับ ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับนี่เบิ่งครับ แต่ก็มีกินเรื่อยๆครับ อุ้ยหลุด หลุดหลุด หลุดหลุดหลุด หลุดพอดี หลุดพอดีเลยครับ โอ้โห <laughs> ระมัดระวังนะครับตอนจับกะ เดี๋ยวมันจิปักมือครับติดตามไปเรื่อยๆครับ สิได้ วันนี้สิได้ หลายตัวบ่ครับ มาคอยลุ้นคอยชมกันเบิ่งครับ ตอนนี้ก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ จังได้ก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อ อุ้ย อุ้ย โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ย โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว เอาปลาขึ้นก่อนครับ นี่ มาแล้วมาแล้ว ใส่ไม่ใหญ่ครับ ใส่ไม่ใหญ่ครับแต่กะ มีแต้มครับเก็บแต้มไปเรื่อยครับ ลุยกันต่อครับ มา มีแต้มเรื่อยๆครับ สวยๆงามๆครับ ปึ๊บ อุ้ย น้ำมันแห้งครับ ใส่บ่ใหญ่ดอก แต่ว่าน้ำแห้ง มันเลยโกงเป็นตาย้าน อึ๊บ โอ้ ใหญ่บ่ใหญ่ก็ใส่สวยครับ นี่ จวดครับ แต้มที่สองครับ ของหมายนี้ กดถ่ายบ่ทันเลยครับ ก็ไซส์ก็สวยๆ ครับ ผลงานสำหรับวันนี้ครับ พอได้ปิ้งครับพี่น้องครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ตกปลากด หาอยู่หากินเฮาก็พอได้อยู่ได้กินครับ ส่ำนี้พอปิ้งพอทอด แกงกับตำบักหุ่งครับ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ